สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บรรลุนะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พบปะกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือนพี่น้อง เมื่อเบาลุงเพื่อกะมาพี่น้องเมื่อนี้เพื่อนน้องเยี่ยม
แม่น
แม่น้องเดือนมีบุญปากพี่น้อง พาดทุ น้องเยี่ยมเดี่ยงพี่น้อง
เรียกกับพูด
พันกระปุ่น
เรียกนี่ก็บ่เรียกน้องเยี่ยมเรียกขับพูด
เห็นไหมน้องเดือนไปถือกล่องให้นักลายเพราะมือได้กระจม มือได้กระค้าซ้ำเน่ามือนี่กระดวนฮัก
ลงจากรถขยับขยับ ป้าแล้วแล้วบ่อาจารย์ นึกว่าเพิ่นเจ็บท้องแห้งพี่น้องแล้วเขาเจ็บ
เจ็บก้น เอาใส่ทางล่างเนาะบัดนั่งเนิ่งบัดเอาอันกระดูกนั่งห่วย
เอากระดูกนั่งวะเฮ้ออาจารย์
รถเต้นบัดได้กระถือข้านอันนั้นมันห่วยเยี่ยมเยี่ยมว่ะ
เมียงเยี่ยมนะงง
มือนี่ตายกะคักว่ะ
แม่งเยี่ยมงงที่เพิ่นมาเอากระดูกหนังเลยเอากระดูกยังเนื้อสเต็กกระดูกก็ได้
หับบ่ได้ต้องมีสัญญาณ แม่น้องเดือนกะลงคลิปก็ยากยากพี่น้องเอ้ยบ่มีสัญญาณจะว่าให้ป้าอยู่คุ้มให้ออกไปอยู่หน้าเดี๋ยวนี้ สิไปอยู่หน้าแล้วไปกินยังมันจะง่าย อยู่หน้ามันสัญญาณลายเนาะมาบ้านรถอึดสัญญาณ
แม่น
โพดโพ
เดี๋ยวน้องเยี่ยมเอาผัวก่อนพี่น้อง
อีกหาปี
หาพี่
น้องเยี่ยมก็ได้ข่าวว่าผู้บ่าวรถจกรถดุดกาสนใจอยู่
บ่มีบ่มี
อย่าได้เนาะ
อ้าว
ว้าดพี่น้องเลยแสบๆน้ำกันจวดๆน้ำกัน น้ำพันพี่น้องชี้มือแม่น้องเดือนจะเป็นจังใด
แซ่บแซ่บ
แม่น้องเดือนมาต้องบอกว่าแซ่บด้วยคันบ่แซ่บเลยขนาดบ่เห็นให้กินว่ะ ไปกับบอกกล้าว่าแซ่บเบิดทุกคนพี่น้อง
แซ่บอย่างเดียว
สงสัยแซ่บน้ำลูกขู่พี่น้อง
แซ่บแม่นกินแล้วพี่น้อง
ก่อนสิมาก็บอกพัวได้ก่อนสิพาผู้บ่าวรถดุดเด้อไปโลดเพราะเอามันเคยอยู่นะ พัวกับห่วงจังนี่ จะได้เอาอลีอยู่ผู้บ่าวรถดุดนี่
แต่เล่นอย่างแพงเพื่อนแซวอ่ะผู้บ่าวคือดุดคันที่เลือกนะโอ้โหหล่อแซว
เมื่อนี้ เมื่อนี้เพิ่นก็บ่มากอมาคามอีกเนาะ
เพิ่นบ่อยากมาค้ามแล้ว
อยากกินเนาะอยากของแปลกบ่
จะเพิ่นอยากอีหยังแหละ เมื่อนั้นเพิ่นบังเอิญยังเบิ่งผู้สาวซื้อ
เขาเห็นไปกินอะไรแล้วกินเบียร์อยู่ในร้านใหม่ๆพูดเลย
เอาในห้างใหม่ๆเนาะ ว่าบ่เป็นพี่น้องพันกับปุ่นต้องกินคำใหญ่ๆพี่น้อง คำน้อยโอ้ยบ่ได้เรื่องพี่น้อง แบบนี้ต้องผู้สาวกิโลพี่น้องดัดจริตบ่ได้ สังเกตไหมน้องเดือนป๊าดโธ่ปากเขาก็บ่ได้กว้างดอกนะเขามากินคำใหญ่พี่น้อง
กว้างบ่กว้างก็ยอมหับแล้วนะอย่าว่าบ่กว้างเนี่ย
มากินน้ำข้าวปุ้น FC คอมเมนต์มาว่า ไม่ต้องเดือนปากกว้างอยู่แล้วฉัน กินคำใหญ่คงไม่ติดคอหรอกฉัน แมนก็เพิ่น ปากกว้างก็งามเลยพี่น้อง มั่นใจ
งามปากกว้างนะ
อ้าวไปเมื่อเช้านี่ย่าบ่จื้อ ไปตลาดกับน้องเยี่ยมน้องเยี่ยม งามขึ้นนะสันป้าโต ทำไมมีเงินพออยากมาของหยาเพิ่นหาอยู่
มาเกิดข้อเมาเดี๋ยวนะใช่ปะ
บ่มีเงินใช่บ่
ลงพื้นอยู่ที่เข้มๆเนาะ
เข้มบ่ ที่อิ่มเลยพี่น้องอิ่มแน่ได้นี่
อิ่มสิปะ
เออป้าอิ่มแน่นะ
ข้าวกับน้องเยี่ยมนะบ่ให้กินข้าวเช้าพี่น้อง เครื่องละเยี่ยม ยังบ่เครื่องท้อง เอื่อยกับน้อง วัดกันเฮามื้อนี้
โอ้ต้องเยี่ยมกินนั่นนี่
เดี๋ยวแนวเดียวพี่น้องเลย มันเยี่ยมร่างพักกับยันจะทานอาหารเบิด ยำกับแบล็คโค ยำกับแบล็คโค
บ่ต้องล้างเลย
เลือกกินอีกได้เพิ่นนะคะ
โคบ่ใครละบ่ มีแต่อันเขากลาง
มีแต่แกบ
แกบ
เขาแกบใส่เนาะ
ก็จะเอาแกะไทย
พักนั้นอีกจัก2 อาทิตย์นี่ป้าต้องทำที่ถือ
พักเนาะ
ช่วงนี้ผักสลัดกันยังแพงอยู่ ก็เริ่มร้ายแล้ว ช่วงเขาซื้อมาวางวันเกิดอีหลายเดือนนะแพงแพงผักสวนนะ
นั่นแหละ
ผักสลัดมันอึดเนาะ
แม่น
เราหากระปู แต่วันนนชมพู่เขาไปได้ปลูกขายบ้างแล้ว ปลูกแทนนนสมบูรณ์เนาะ
มะเขือเทศได้ค่ะ
แพง
มะเขือเทศนี่แพง
ทุ่งมันกี่หน่อยเดียวเนาะ
หาพันนั่นเนาะ
10ห่อ10หน่วย
ช่วงล้างนะแห้งแพงกว่านี้นั่นแหละเนาะอันเยี่ยม ลงพี่น้องด่าเลย เคยบอกกับลูก ลูกก็อยากมานำ มาว่าอุ้ยแม่ไปหาเงินว่ะ ดูนมให้ ก็ย่าเลย
ว่าแล้วเขาก็ตัวแสบแห้งเขากัน
น้องเดือนก็ดื้อดื้อมาเจอกับหมี่แสบพี่น้องเอ้ย
แน่นอน
ดื้อบวกดื้อจะเกิดยังขึ้นจิบหายพี่น้อง
แล้วไปสร้างสารวนเลยบริกินละมากู
เปิดผู้ดาไปเฮ็ดอันจอเขาแตกเมื่อวานนี่สามคนป้อง นี่แต่แลนกับแลนราคาน้ำสมโอต้องอยู่ นี่น้อยนะ เป็ดจอเขาแตกก็จะย่านคนพิษ นี่แต่แลนกับแลนไม่จับกับหอยจับ
โอ้ผิดเด้
อืม
ขนาดน้องวี่เฮ็ดอันโทรทัศน์ได้แบบว่าเฮ็ดปรากฏได้ปรากฏแล้วส่องมันไปเบิดเลย แม่ว่าไผไปเฮ็ดก็เฮ็ดในนี้แม่ว่าห้ามปรากฏบ่ให้ซื่อๆนั่นฮู้ไปว่าเจ้าของผิดเถอะเด้
อืมหายก่อน
ให้ก่อนให้ แม่ว่าแม่บ่ให้ดอกลูก
แม่ค้ามีซื้อบ่
ยันแม่ไม่ท้ายมันซื้อยันให้นะยันเฮาให้แล้วสัตว์ถุด
อืม
ฮู้ว่าเจ้าของผิดเด้
เดือนคือกันถามมาบอก
คงอันผิดแต่ละเทื่อน่ะแม่ตีเด้
อืม
โหมันผิดเลยแบบว่าตีดัดสันดานมันไว้แต่นี่นะ ยะ ถ้าลองเหยียบกินเป็นเฮ้ย
เดี๋ยวนี้เริ่มหูจักเรียกได้ ถามมานี่เก็บขวดไปหายน้ำรถ
อืม
คูเมอร์เดือนน่ะด่ากระซอยเอื้อย
อืม อืม
น้ำนายบ่ได้หายคูเมอร์นี่
อืม
เป็นเดือนเลยเด้เพิ่นเฮ็ด
อืม
ถามมาน่ะเฮ็ดรถ เคยนะ
อืม
น้องก็ค้นซอยนิดหน่อยก็
อืม
เหลือแต่ห้าบ่ซะเนาะบ่คนสายไฟ
ก็ได้ใหญ่มาเด็กน้อยยังปวดจากเหตุ
แม่นโอ้ยแต่มันยังน้อยมันหาอยู่หากินมันใหญ่มันเยอะมัน ไปทางใหม่มันบ่
อืม
สนใจแต่น้อยนั่นให้ไปหากินกับไป
เด็กน้อยป้อมปวดเฮ็ด
ไปน้ำหมูเด้
อืม
ไปยังเขียดกับแล้วก็ไป ได้กินน้ำมันอยู่
อืม
เดี๋ยวนี้โอ้ยรู้สึกว่าใหญ่เลย14 15 ปี
หานั่นหานี่เนาะเห็นตลอดแถวหูไอ้น้ำมอด
บ่ไปเดี๋ยว
อืมยิ่งแม่โอดแม่เขตนะกับป้า
มันโอดนั่น เว้าจะบ่อยาก
อืมเห็นคุ้มาก บอกกันสวดสวดไปแล้วนะ
มันก็ยิ่งเป็นได้
อืม
บาดได้วางแรกนี่นั้นวางกันน้ำหน้าได้นะ ยิ่งบ่ถือหมอว่าหมอบ่เคยมันเฮิงได้บ่ได้แบนแบนปิดหันปิดนี่
อืม
เพื่อสิแบนได้นั่นจนมนตัวหนึ่งนะบ่ไปบาดเดียวซะ ซื้อมือบ่ดีแล้วว่าซะ
อืมนี่มือตกเลย
บ่ไปหอยไก่นี่มันยิ่งนะหอย
อืม
แน่เท่าไรไม่หันตัวนึง ปิดโหลดถือหัวแล้วสักเป็นไง
ควัน ควันน่ะกับป้าทุก เก่ง เขาจึงยอม
อืม
เยอะนี่ได้จ้ะ
หรือว่าไก่นี่แบม เย็นนี่ก็ห่วย ไก่ยิงกหมกนี่ก็ยิงบ่ถือ
บ่ถือเดี๋ยวนี้นะมันนั่นน่ะเด้บ่สิ้นการอัน
อืมตะกี้เด็กน้อยพวกหากินเนาะ
มีเมื่อวานนี้แม่เอ้ยอันพะหยองเฮาอ่ะมึงไปเรียนมวยซ้ายเต็มมันก็ต้องสักแถวซะ
อืม
ว่าเขาเพิ่นว่าเขาส้มเพิ่น
อืม
ซ้อนมวยแน่ซ้อนมวยแน่บ่
ฉันมาแน่ฉันมาแน่
ผู้อยู่เพื่อนนะคือกันและคำมานะ เตะเมื่อได้เมียมันไม่คิดเฮ้ยคอยไปถ่ายให้บอกโลด ไปเตะต่อกับน้องมอสกับบ่าวดาว
อืม ว่ามัดว่ามัดว่ามัดมันคือมันไม่เห็ดว่าเยอะว่ะ
อืม
อันน่ะเฮือนแม่ฮะ
เพื่อนนะ
ตะกอน มันมีห่มเลย มันบ่มีห่ม จะได้อันนั้นนะ หากจะได้เองจะซื้อมันแพงว่ะ
ยังปะ
กบดอกกบกม่วงใหญ่ๆนะ พันอัน <coughs> เบี้ยมันนะเหมือนเบี้ยใหญ่ๆมันนะ มาปลูกที่หน้าบ้านก็ได้ห่มมัน
เก่งเหรอ
ถึงนะ
ต่อง่ายนะ
เบี้ยร้อยบ่จัก
จาก
แพงเลย
นั่นแหละเอา
อยู่หาโทรศัพท์
มะพร้าวก็ยังอันเบี้ย120เบี้ยมะพร้าว
มาปลูกพอได้ห่มมันนะหน้าบ้านนะ บ่ได้ก็หัวตะกบบ่ได้
โทรหาสนั่นนะครับบ่ได้
อืม
มันว่างไป
เพิ่มมะม่วงมันก็จะอยู่ปะ
บ่
มันเป็นอย่าง มันได้ยำดอก
อืม
อืม โหมมะม่วงโหมที่เท้าจะอยู่
ผมข้าม
อืม เพื่อนฮะน่ะเด่นนะโฮมคักเลย โฮมก็มาหมดอันเนี้ย
บ่ค่อย
อืม
มาโฮมม่วงนะบ่ไปจะอยู่ อย่าง
ม่วงอยู่หน้านะทางย่างนะแม่นอันนี้อันนั้นอันตกลงมาใส่ หมดแดงมันดำๆหมดแดงมันไม่ไล่นะ ลิง
นั่นแหละโฮมม่วง
บนงามไม่ไล่นั่นไม่ปีกนั่น โอ้ประกัดนั่นยาวไปเลยเลย
เออเฮาเป็น
สมมติเขายิกตุ่มเนี่ย
อย่าคือหมดมานนี่
เออตุ่มยาวเห็ดไปโตยังก็ได้
อืม
ยาว นะเห็นอันตราย
อืม
อิ่มนะ
แล้วบอกเพิ่ง จูบแบบนี้ มันจนอื่นหมดลงอาปากแล้วจะต้อง
อิ่มพี่น้องเลย
เรารุ่นเนาะ
หักเบิ้งดอกกระบอกอีก
สังเกตรอรุ่น ว่าสิมีตำอีกบ่รู้จังใด
จากเบอร์ฮัลโหลเลยบอก3-4คนกินนะ
เนี่ยมันบ่เปลืองเนี่ยว่ะ อืม เปลืองผักดูผักสลัดเบิดบ่เหลือเลยกินได้กับหมูก็จะเผ็ดอยู่ กินได้กับหมูแล้วก็แขวเนี่ยทูกันบ่ได้แต่มะนาวลูกเดียวนี่นะ โอ้ขวบขวบตัว
มันจะแสบเซย
ย่างอยู่แล้วผักสลัด
อ้าแม่นี่เลยหมูหนักหัวเราะน้องเหยียบหลังมาหลอน
เบิ่งก่อน อืม อ่ะบ่ซื้อเฮาเดี๋ยวยังว่ายำบ่ได้ควบยังว่าน่ะ
นี่นะนี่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 แก
ยอด
โพดโพเลยพี่น้อง
มันออกแต่พักอะนะ
แกบก็เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ก็จะจุ่มน้ำเอาจุ่มเอานะ กำลังหลีออกเป็นใบจากล่าง
อืมลงโทษ
อันนี้คือการให้เด้อพี่น้องทั้งให้ทั้งสั่งสอน
แม่ลงโทษน้องเหยียบโลดยังบ่ละเอียด
<laughs> อย่าได้ก็ขอบใจเพิ่นพี่น้อง
ย้อน
เลี้ยงพันธุ์ข้าวปุ้นเมื่อนี้
ย้อนน้องเหยียบอ่ะเสือก็ซื้อเรียกเลยเพิ่นยังสิมาตี
ก็แม่เลย
เออ
ไม่ได้ค่ะ เธอโกรธฉันไม่ได้ ฉันจะโกรธเธอก่อน พ้อกันโอกาสหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง
แม่บ่ลงนะพี่น้อง
กับสบายดี